มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะ
วอกวีค่ะต้นตะบาก
บอกวีค่ะต้นตะบากว้ายถ่ายนู่น
สวัสดีค่ะวอกวีค่ะวอกวีค่ะวอกวีค่ะ
พาพม่าไปขนกระหล่ำที่ไหนคะเนี่ย
วอกวีค่ะ
ไอแพรเหมือนคนไปขนกระหล่ำสุดไอเนยบอก
วอกวีค่ะ
ร้องไวมาก มากเลยนะเนี่ย ไม่มีกระหล่ำนะเนี่ยไอแพ้ถือกระหล่ำ
ค่ะตอนนี้กำลังออกนะคะทุกคนเราจะไปที่ต้นตะบากนะคะร้านพบแรกคือเซเว่นอีเลฟเว่นนะอุมาก
แดดกำลังแรงเลยช่วงเนี้ย
ก็คืออยู่กลัวกล้องตกก็จับอย่างนี้เลย
เอออุเกินอุ้ยทำไมกล้องมันหมอกหรือว่ามึงเช็ดกล้องมัน
ผมกล้องหลอกแต่ผมก็ไม่เคยหลอกใครนะ เลย ติ๊กต็อก มากะจะส่งให้แต่ว่า
มาค่ะแดด
ดูกระหล่ำ ส่งส่งให้เขาในกลุ่ม
อีเวนต์เป็นไงบ้างเพื่อน
ดูกระหล่ำ น้อยมากจ้าคือน้อยสุดๆเลยแดดคือแบบ
ถูกถูก
น้อยอ่ะ
ถูก
น้อยสุด
ถูก ไอเนยโคตรเมามาก ตอนนี้ติดไฟแดงค่ะร้อนอุมาละอู่มากเลยอะเป็นไงบ้างเพื่อน
ร้อนโอ้มึงก็ยังจะสอดมาเนาะ
สวัสดีวอกวี
อูบ้ากูเหมือนกล้วยดอก
โอ้ นี่ค่ะไปเซเว่นก่อนนะทุกคนปตทบีที นี่ ด้านหลังนี่ค่ะนี่วอกวีเอาเลยถ่ายแม่ง นี่
เอาตัวเหี้ยอะไรนี้
ถูกถูกถูกรถคันนี้ถูก ถูก
แวะพักที่ปั๊มกัน
ไปกันต่อ
ทุกคนนะเราเติมน้ำมันอยู่ที่ปตทนะคะแล้วว่าเพื่อนไปเซเว่นก็จะไปรับเพื่อนที่เซเว่นแล้ว นี่ค่ะเพื่อนไปซื้อขนมเพื่อนไปซื้อขนมเซเว่นแล้วนะคะนี่เลย
มึงมึงถ่ายข้างหลังมึงถ่ายข้างหลัง ไปตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นข้างหลังข้างหลัง
ว้าวตกใจ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวยเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละ
แต่อะไร
ติดแกงมือเมามันมากเมากูป้าย่าบาหยันเลยได้ยินนะคะ
กางเกงขาวๆน่ะ
เออ
เมามันเนาะ
เนี่ยอีเจียเฟยเนี่ยอีเจียเฟย
สุด สุดว่ะ
หืมขนาดซูมห้าเท่ายังสวยขนาดนี้
อืม
อร่อยไหมอ่ะ พูดค่ะบอกวีต้องพูดนะ
อืมอร่อยค่ะดูหมดเลย
ว้าว
แต่ว่าไม่กินช็อกโกแลต
ฮอต ไม่นี่ค่ะได้ทาโร่มาซองแวะสองชั่วโมงทาโร่ซอง กิจกรรมยามว่างหลังรถนะก็คือนี่ค่ะต่อทาโร่เหงาเกิน กินทาโร่เราดีกว่าลูก
อืมเรามากินทาโร่ดีกว่า
นี่นี่ก็ชิลเกิน
มามา
นี่ค่ะคายเบบี้
เบบี้โจลี่
แนบรูปตรงนี้ค่ะคายเบบี้นะแนบรูปค่ะอีเวนต์หันมาตรงๆนี่ค่ะแนบรูปคายเบบี้ โอ้มาก
จะมาต่อกัน
ถูก
มึงแต่เส้นมันเล็กมากเลย
เออไปตัดภาพตอนเสร็จแล้วกัน สุกกินเพลิน
ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราได้เป็นแบบนี้แล้ว
ถูก
แล้วดูแล้วดูในมือในมือเต้นแล้วก็ในมือเต้น
เมื่อกี้ทำเสร็จแล้วแล้วกลายเป็นหนาวมากบนดอยหนาวเว้ย ลุงนี้มาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ ถึงทางเข้าต้นตะบากแล้วค่ะเพื่อนๆดีใจไหมเย้ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลา
ห้าโมงยี่สิบหก
ห้าโมงยี่สิบหกถึงอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช
ไป
ไปกันต่อ ต้อนรับดาราสาวค่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
Famous มาก popular popular มากว้าวสวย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 
หัวยุ่งเด้
นี่ค่ะบ้านเราอยู่ตรงนู้น นี่แล้วถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เวลา
ห้าโมงสามสิบสองนาที
อ้าวไอกองทัพเหรอ
ไปตามหาเพื่อนค่ะ
ตามหาเพื่อนวอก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 
บอกวิ
อันนี้เขาบอก
เจอสัตว์ประหลาด
ว้าว
แอบมาแอบมากางเต็นท์ครับ
ว้าว
เบื่อเบื่อทางโลก
ว้าว
เบื่อทางโลกว้าวทัศนคติดีมาก
ดีค่ะ
ลืมหูซิปลืมหูซิป
ว้าวแรงงานพม่าของจริงนะ
ลาบูรีเพื่อนนะ นี่ถูก
ดู
เจอมาแล้วเราถ่ายเขาคือ
มันรู้ว่าเราถ่ายเว้ย
มันรู้ว่าเราถ่ายมัน
แต่จริงๆมันไม่รู้ว่าเรานินทามันอยู่อะแม่งโคตรแรงงานพม่า
ข้อจ้าบอะ
พาพม่าพาพม่าเที่ยวตาก
เออจ้าบมากอ่ะ
อันนี้คือพวก
นั่นน่ะคนขนกระหล่ำใส่หมวกอยู่
ถูกถูกถูก
อันนั้นคือเจ้าของสวนกระหล่ำ
นั่นเจ้าของสวนกระหล่ำใส่หมวกอยู่
นี่นี่ค่ะเจ้าของนี่ค่ะเจ้าของสวนกระหล่ำคือแม่แท้ค่ะนี่ แรงมากค่ะเด็ดมาก ว้าว โอ้ โอ้มา โอ้ย
ตอนนี้
ว้าย นี่ครับทูบีว้าว
รักจริงไหม
ทุก
เปิ้ล
ก็มันดูเหลือน้อยๆแปลกๆมันสั้นๆจัง
กี่ชิ้นเนี่ย โอ้ค่ะขนุนนะจุกจุก โรงงานเถื่อนมาก
Vlog Week เป็นวาไรตี้เกาหลีค่ะวันนี้ 안녕하세요 พูดดีเกาหลีอ่ะ
안녕하세요กินกินมันได้
นี่ค่ะวิธีทำ
ถูกไหนดู
ง่ายๆปึ๊บ
สักแมตช์สักแมตช์
จะสุกไหมมาดูกัน
ขออีกแมตช์ขออีกแมตช์
เออเออไม่ได้
คือเสื้อตัวใหญ่จังนะ
สมาคมแม่บ้าน ข้าวสมาคมแม่บ้านตำรวจ สุกแล้วนะคะทุกคน
อันนี้น่าเหมือนเค้กเลยว่ะ
อืมมันยังไม่สุกอ่ะ
ถ่ายกูหน่อยเร็วอุตส่าห์ปิ้งให้เนี่ย น่าเกลียดมากเลยอ่ะเหมือนคุณป้าไม่ไม่ขี้ขี้
ถูก
มึงถ่าย vlog week ใช่ไหมบอก
ใช่
เนี่ยเห็นไหมพอกูมายืนปุ๊บแล้วไฟแรง
กินกิน
เฮ้ยอันนี้ไม่แน่ๆฮะไอ้ก้ากำลังมันน่ะ
เราจะไปหาเพื่อนผู้ชายกันค่ะ อุ้ย มีแต่ผู้ชายมาภูเขาผู้หญิงผู้หญิงไปหาผู้ชาย โอ้ว่า แล้วมืดมองไม่เห็นเลยอะ นี่ค่ะศิลปินสาวคนหนึ่งด้วยมาด้วย
สวัสดีค่ะ
มืดมากเลยอะหน้าแต่ละคน
ไหนอันนี้เป็นใครเนี่ยใหญ่มาก
เป็นผู้ชายไปดูมัน
อันนี้ของมึงเหรอ
มาแท้เราไปดูไหม
ว้าย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตะเถน
แบว ขนาดยังไม่กินแบวเลย
โอ๊ยมาดูคนแถวนี้มีใครอยู่บ้าง
มาดูดาวทูบี
มาอยู่เต็นท์ไหนวะ
อุ้ยเต็นท์ที่ไหน
กุ๊กกูดุกตู่มีคนอยู่เปล่าไม่มี
ไอ้เติ้ลมันบันไดอยู่ตรงนู้น
<laughs> สไลด์ไปเลย โอ้โห
เข้าไปดู
ทางชันลาดชัน
เอา feel มาก vlog week อะ week
โอ้วีมากคน
อุ้ยเก๋จัง
อะไรวี ไหนดู ถูกถูกวิธีข้ามไม่ถูกต้องข้ามยังไงอ่ะข้าวข้ามอ่ะใครข้ามก่อนเออถูกอ่ะข้าวข้ามอ่ะ หนึ่งสองสาม เร็วเร็ว ถูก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  อยู่ทั้งวันตรงนี้ เอามาถ่ายบ้างถ่ายบ้าง มาแล้วจริงมัน
เอามามา เออเออยัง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  อุ้ยแรงมาก
ว้าวเฟสสวัสดียามดึกครับคุณลูก ทักทายบล็อก พูดหน่อยลูกมา อ๋อคนเกาหลี
ว้าว mother father นะคะคนนี้
ว้าว
mother father แม่เลี้ยงเอง
วีกว่าวีไก่ย่างตะเวียนเริ่มเริ่ม
เอาดีครับ
อ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ว้าว อร่อยนะ
อร่อยไหม
ร้อน
แพรเป็นไงบ้าง
อร่อย
ถูกกินอย่างนี้นะถูก
น้อยอ่ะ
ลองชิมให้มึงพิสูจน์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
รามยอนตอนเที่ยงคืน
แต่เน็ตเน็ตเห็นว่าได้ถูกลงมันไม่มีน้ำแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราปิดไฟแล้ว
ลูกชิ้นก็ยังไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ไม่นี่ยกินแต่
โอ้กินแต่เส้น
ไฟมันไฟมันติดแล้วน่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใครไม่กินชีสบ้าง กิน
ไอ้เหี้ยใส่แล้ว
ลงมาถ้าคือมองผมไม่รู้เรื่องผมก็เป็นออก